ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ Vios ตัว E มานำเสนอนะครับเป็น 1.5 ตัว E เนาะราคาดีๆนะครับอยู่ที่ 319,000 เองนะครับฟรีดาวน์ได้นะจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยปี 2017 นะครับเลขไมล์120,000ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเองนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนพี่นะครับสำหรับตัว E นะครับเพิ่มอะไรจากตัว J มานะครับอันดับแรกเลยคือได้ในส่วนของตัวล้อแม็กเนาะแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์กระยะถอยให้เหมือนกันนะครับให้มา 2 ตำแหน่งเนาะป้ายทะเบียนนะครับจำแล้วแคปส่งหาผมได้ทันทีนะครับราคาดีด้วยนะ 319,000 เองนะครับด้านในสวยๆส่วนรายละเอียดนะครับจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Vios 1.5 ตัว E นะครับโอ้โหใครไม่กดติดตามช่องนี้บอกเลยว่าพลาดแน่นอนช่องนี้บอกเลยว่า Vios นะครับรถคัดเกรดต้องช่องนี้เท่านั้นนะครับฝากกดติดตามช่อง Vios รถมือ 2 ไว้ด้วยนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยคันสีดำด้วยนะครับป้ายทะเบียน6กไก่ชช้าง9280นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยเนาะคันนี้ก็เป็นในส่วนของ รถสีดำที่เงาที่สุดนะครับที่ผมเคยรีวิวมาเลยนะครับแล้วก็แถมได้เป็นตัว E ด้วยนะครับตัว E ก็เพิ่มจากตัว J มามีอะไรมั่งนะครับมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้แล้วก็ในส่วนของเบ้านะครับใครอยากเอาไปต่อยอดในส่วนของตัวนี่ครับ ไฟ daytime นะเขาก็ ทำมาให้นะครับใครอยากเอาไปต่อยอดใส่ก็ทำได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ในส่วนของตัว J ตัว J จะเป็นในส่วนของตัว Mac ที่เป็นล้อกระทะนะแต่ตัวนี้เป็นในส่วนของ Mac อลลอยให้เรียบร้อยนะครับนี่คือข้อดีของตัว E นะครับถ้าเป็นตัว J ผมเอามาขายนะมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 289,000 นะครับนะหรือ 299 ประมาณนี้นะครับคันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 10,000 20,000 นะครับก็ได้ตัว E ขึ้นมาก็ถือว่าออปชั่นครบอยู่นะครับ 1.5 ตัว E ราคาแค่ 319,000 บาทเองนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ไม่เกิน 7,000 ละกันนะครับคันนี้ปี 17 เนาะเลขไมล์120,000เท่านั้นนะครับด้านหน้าสวยๆเนาะไม่มีการชนหนักมานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟนะครับรอยหินกระเด็นไม่มีพี่ แถมที่สำคัญนะล้อแม็กสวยทั้ง 4 ล้อนะครับเก็บระหว่างกันชนไม่มี ผมให้ดูก่อนมันต้องดูใกล้ๆนะครับมันดำจนมันเงาแบบสุดๆเลยนะคันนี้ดิสหน้านะครับมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยนะครับของแท้จากทางโตโยต้า เนาะตัวนี้ก็มาพร้อมในขนาดยางนะครับ 185/60 R15 ขอบ 15 นะครับยางปี 2023 แล้วเรียบร้อย เอาไปใช้งานยาวๆนะพี่นะครับก็ยางปีใหม่เนาะนะครับถ้าต่ำกว่าปี 2022 ผมเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ4เส้นแต่คันนี้ก็ยังใช้ได้ประมาณปี 2 ปีอยู่นะครับก็เอาไปใช้งาน เนาะกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับมือจับเป็นในส่วนของสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับกันสาดไม่มีอยากได้ไหมเดี๋ยวผมจัดการให้เนาะสายเหลี่ยมข้างถือว่าโอเคเลยแล้วก็นะครับ ถ้าเป็นช่องอื่นนะครับนะหรือเป็นเซลล์ท่านอื่นนะครับเขาอาจจะไม่แถมให้ก็ได้แต่ผมแถมในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับนะประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรีให้1ปี นะครับนะฟรีให้1ปีเลย ก็เอาไปใช้งานกันเนาะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวย1คัน นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องถอยไม่มีให้แต่สามารถเพิ่มเติมได้ นะครับสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับโดยรวมถือว่าโอเคผมขออนุญาตเปิดในส่วนของฝาท้ายให้ดูแล้วกัน ครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะ นะครับ มา ในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับตัว Vios เนาะจะไม่มีในส่วนของปุ่มกดนะครับถ้าไม่ใช่ตัวของตัวมิดตัวไฮนะครับก็เปิดต้องเสียบกุญแจไขเนาะสำหรับตัวนี้ นะครับแต่ราคามันดีตรงที่ราคามันถูกนะครับ 300,000 ต้นๆเอง นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวขายึดนี่ครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อม นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนี่สวยเลย ผมให้อยู่ที่ 100% นะผมให้อยู่ที่ 95 ครับสวยมาก นะครับแล้วก็ร่องการใช้งานด้านข้างเห็นได้ชัดเลย นะครับแต่ดูผ่านกล้องสีดำมันจะดูยากๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเงามาก นี่แผ่นรองกันเสียงนะครับมีให้แล้วก็ถาดรอง Vios มีให้นะครับสภาพโดยรวมนะครับด้านข้างถือว่าโอเคเลย ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วก็ ในส่วนของนี่ครับ โอ้โหพี่นะโครงสร้างด้านในเนาะไฟส่องสว่างมีให้ครบ ด้านล่างมีอะไรนี่ครับ ตรงนี้ขาดตรงไม้รองนะครับไม้รองต้องมีให้ลูกค้าเนาะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้ออะไรมีมาให้อุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงต้องมีให้ลูกค้าต้องครบนะครับถ้าไม่ครบแจ้งเซลล์ได้เลยนะครับนะแจ้งผมได้เลยเนาะไม่ใช่ว่า เซลล์ท่านอื่นนะครับ ให้ลูกค้าไปซื้อใส่เองเนี่ยไม่มีนะไม่มีนโยบายนี้นะครับ ทางเต็นท์ต้องเป็นคนแถมให้ นะครับนะทางเต็นท์ต้องเป็นคนแถมให้เนาะ เรื่องของแถมบอกผมได้นะครับก็คันนี้ก็สวยๆหนึ่งคันนะทะเบียน 9280 นะครับทะเบียนก็สวยอยู่นะครับ ที่สำคัญด้านในกว้างขวาง ผมให้ดูก่อน นี่ครับ ด้านในกว้างขวางเนาะตัวเบาะนะครับถึงเขาจะเป็นเบาะผ้านะ แต่เป็นผ้าที่ทำความสะอาดง่าย นะครับเนื้อผ้ามันจะเหมือนคล้ายๆกับผ้าฮอลแลนด์ นี่เลยนะครับ นี่นะสีสวยนะครับไม่ขาดไม่ตัวนะครับแล้วก็มีที่วางแขนให้ที่ใส่แก้วมีมาให้ นะครับในส่วนของตัวคาน B บานพับบนกับล่างครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมสีดำดูยากหน่อยนะ มันจะสะท้อนนิดนึงนะครับสะท้อนเป็นเงาเงานิดนึงนะมันเลยดูยากหน่อยเนาะ นะครับแล้วก็ในส่วนของจุดเม็ดอาร์คนะครับคมๆสวยๆเช็คเวลาเช็คทั้งสองฝั่งนะครับทั้งนอกและใน เนาะนี่ ไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนเพราะว่าเรามี warranty ให้ นะครับเรามี warranty ให้เนาะที่อื่นอาจจะให้แค่3วัน7วันนะครับหลังจากออกรถแต่ผมให้ไปเลย1เดือนหรือ30วัน นะครับถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาผมก็รับซื้อคืน 100% นะครับไม่ต้องห่วงเรื่อง warranty ผมมีให้เรื่องคุณภาพรถไว้ใจได้แน่นอนเพราะว่าเพชรยนต์เนี้ยเราเก่ง เราไม่ได้เก่งหรอกเราที่1 <laughs> นะพูดอย่างนี้ละกันผมที่1ของประเทศมานะครับสำหรับเรื่องคุณภาพรถเนาะนะครับปี67แข่งกันทั่วประเทศนะครับ 3,000 ถึง 5,000 เต็นท์นะครับเราก็ได้ที่1ของประเทศมาเรื่องคุณภาพรถ5ดาวนะครับก็ซื้อไปไม่ต้องไปลุ้นว่าเอาไปซ่อมนะครับเอาไปใช้งานยาวๆราคานี้ลูกค้าไม่ต้องเอาไปลุ้นครับว่าเอาไปซ่อมเอาไปใช้งานยาวๆนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวย1คันเลยนะครับและที่สำคัญในส่วนของด้านในนะครับก็ เป็นตัดสี rose gold นะครับถ้าเป็นในส่วนของตัว J นะครับจะไม่มีตัดจะเป็นดำล้วนเลยนะครับตัวนี้ก็ใส่ในส่วนของตัวสี rose gold เป็นตัว E นะครับถือว่าสวยนะ นี่เลยพี่ตัวเบาะนี้ก็ไม่ขาดวิวตัวนะครับกลิ่นรถยังหอม นะครับคอนโซลนะ dashboard สวยๆ นี่ครับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะ ครับกระจกหน้าต่างก็ไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock ครบจบ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ต่างๆเนาะตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็น ตรงไหนนะครับก็ถือว่าโอเค นะครับและที่สำคัญในส่วนของตัว ถุงนะครับยังไม่ได้แกะ นะครับยังไม่ได้แกะ นี่นะครับตรงนี้ก็ฝาปิดนะเรากำลังเบิกศูนย์อยู่เนาะฝาปิดตรงนี้มันหักขามันหักนะครับแต่ต้องทำให้ลูกค้าไม่ใช่ว่ามาติดกาวนะไม่ใช่นะครับต้องเบิกใหม่ให้ลูกค้านะ รถต้อง 100% นะครับแล้วก็เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น CD DVD หรือใครอยากเอาไปต่อยอดไปเปลี่ยนเป็นส่วนของจอ Android นะครับเขาก็มีให้นะครับกรอบตรงรุ่นเลยนะครับก็แนะนำจอดีๆหน่อยนะคุณแม่แนะนำให้ผมหน่อยนะครับจอดีๆนะครับก็จออัลฟาเนาะ10,000 กว่าบาท มีในส่วนของกล้องถอย นะครับมีส่วนของกล้องถอยให้กล้องบันทึกด้านหน้าให้นะครับครบจบเป็นจอที่มีในส่วนของแรมรอมในตัวนะครับเหมือน iPad เครื่องหนึ่งเลย นะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วกันเนาะมา เสียงเครื่องยนต์นะครับปกตินะขนาด 1.5 นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัวมิดตัวไฮเลยพี่นะครับ 1.5 เหมือนกัน นะครับ 1.5 108 แรงม้านะครับก็ มันแตกต่างกันตรงไหนใช่ไหมครับนะแตกต่างกันตรงออปชั่นแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็รูปลักษณ์ภายในภายนอกนะครับแต่ทุกอย่างลงตัวเหมือนกันหมดเนาะ <coughs> ขออภัยนะครับแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์ครับแสดงที่ 126,842 กิโลเมตร นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวหน้าจอ นะครับสวยๆแบบนี้ นี่เลยนะ นะครับ สวยไหม สวยเลยนะครับพวงมาลัยมัลติ ไม่ใช่มัลตินะเป็นพวงมาลัยปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของรอยแหวนขูดก็แทบไม่มีนะครับแอร์เปิดมาเย็นระบบแอร์ดีมาก นะครับนะระบบแอร์ดีมากเนาะและที่สำคัญเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์ก็ใหม่กริบอยู่แล้วนะครับโอ้โหสีดำดูยากมากพี่ <laughs> นะครับมันเงาจนมันไม่เห็นแบบพวกหัวน็อตพวกอะไรเลยนะแต่หัวน็อตนี่สวยอยู่แล้ว เนาะนี่ครับฝากระโปรงผมให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 90% เลยพี่นะครับสภาพหัวน็อตนี่กริบไม่เคยโดนประแจแตะแน่นอน นี่เลยนะครับซุ้มล้อสวยๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบตัวหนังสืออยู่ครบนะครับรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีเครื่องยนต์นะครับรหัสเดียวกันกับตัว Altis เลยนะครับ Dual VVT-i นะครับ4สูบ16 วาล์วเนาะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร 108 แรงม้านะครับลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนผมว่ากำลังพอดีนะเครื่องยนต์นะครับไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เหมาะสมแล้วก็แรงม้าข้ามที่100กว่านะครับอยู่ที่108แรงม้าเนาะแล้วก็แบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้นะครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีเนาะแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เป็นเสียมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันน้ำมันเครื่องลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับผมเปลี่ยนให้ไม่ว่าคันนั้นจะเปลี่ยนมาเมื่อวานเนาะแต่เข้ามาเพชรยนต์นะครับผมเปลี่ยนให้ นะ ลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคราคาดีด้วยนะครับ 319,000 เอง 300,000 ต้นๆนะครับมีคันนี้คันเดียว ย้ำอีกทีว่ามีคันนี้คันเดียวแล้วก็ไอ้ที่ราคา 200,000 ปลายๆไม่มีเข้ามาแล้วนะครับหมดล็อตนั้นคือหมดเลยนะครับถ้ารออีกทีน่าจะนานอยู่ นะครับเดี๋ยวถ้ามีมาผมรีบอัปเดตเลยนะไอตัวราคา 200,000 กว่าบาทนะแต่คันนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มกว่าเหมือนเดิมนะเพราะได้เป็นตัว E ด้วยเพราะว่าที่ผมเอามามันจะเป็นตัว J นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะ 1.5 ตัว E นะครับปี 2017 เนาะเลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะครับถ้าเทียบกับปีแล้วถือว่าน้อยมากเลขไมล์แค่ 120,000 เอง นะครับราคา 319,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 สุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ